บรรยากาศวันนี้ค่ะทุกคน ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ตกแห้งพร้อม ฟ้าร้อง แต่ยายเจิมบ่ได้ยินดอกค่ะยายเจิมนอนหลับ พระเอกเราบอกว่าเปิดฟ้าห้องเบิงเบิงอย่างดัง คุณคือบ่ตื่นมาเบิงว่าซั่นโอ้ย นอนคุณคุณสิตื่นจั่งใดเนาะ เนี่ยค่ะ ไปดูปริมาณน้ำฝนสิ จะเยอะขนาดไหน เบิ่งดอกไม้ฝนตกกะระวนเด้อ เพิ่นกะไอ้ดอกร่วงแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกร่วงผึ้งก็มาตอมบึกบึกคือเก่านั่น ดอกดาวเรืองทุกคน เรืองอร่ามเลยค่ะ ไปเบิ่งปริมาณน้ำฝนติ ตกทั้งวันทั้งคืน โอ้ยตกแห้งคักแห้งแน่ค่ะทุกคน โอ้ ตกแห้งอยู่จนว่าล้นอันนี้ เออจักลิตรพุ่น มันขึ้นไปฮอดเต็มมันจักลิตรค่ะทุกคนเบิ่งเอาเด้อ อันน่ะค่ะ คาดว่าสิตกอีกอยู่ จะตกอีกว่าสั้นเด้ว่า เราเทน้ำออกก่อน เจิมไปยาออกกำลังกายมาแล้วค่ะทุกคน เอ้ย เทน้ำออกตรงนี้แหละ เทน้ำออกใส่ไว้ใส่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะตกอีกว่าสั่นพระเอกว่าเบิ่งไงพยากรณ์อากาศ นะคะยายเจิม ฟ้าก็เป็นมืดมัวหมดเลยค่ะ ที่เป็นอย่างสีเป็นคือควนๆเนี่ยแม่เนาะค่ะทุกคน ควนๆแบบนี้บรรยากาศแบบนี้บรรยากาศเห็ดออกหลายๆด้วยนี่เนาะ ถ้าเป็นบ้านเรานะ ไปหาเขไปหาเห็ดในโคกว่าซั่นได้ว่า แบบนี้แหละยายเจิมก็ไม่เคยไปหาหรอกนะอยู่เมืองไทยเห็ดในโคก ยายเจิมมาหาเห็ดก็มาหาอยู่สวีเดนนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มานั่งข้างนอกค่ะ มานั่งข้างนอกไอ้รับลมชมวิว ฝนตกสองวันแล้วค่ะทุกคน ตกแห้งแห้งค่ะ ยายเจิมก็ ว่าติถ่ายอันนี้วิวดอกไม้ทุกคนเบิ่งมันเปียกหมดยอดก็เลยยังบ่ได้ถ่ายค่ะ ก็เลยได้มานั่งคุย มานั่งคุยไอ้เบิ่งดอกไม้ในกระถางเอาเนาะค่ะมื้อนี้เนาะสวยคือเก่าล่ะค่ะ ตกอย่างแห้งเลยค่ะ แต่ยายเจิมก็ไอ้ย่างออกไปยามมื้อเช้านั่นไปถ่ายอันวัดน้ำเบิ่งดู น้ำก็ได้หลายอยู่เดะล่ะ ตกแห้งอะนะยามคืนน่ะนะ ไอ้ ยายเจิมก็จะมาไม่ได้มานั่งกินหลายวันไม่ได้ นั่งทักทายทุกคนพาอร่อยหลายวันแล้วค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ ไอ้มื้อนี้ก็ว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกเลยแต่ก็มานั่งเว้าบอกทุกคนว่าจะเอาคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งค่ะคลิปลูกสะใภ้ไปเที่ยวเชียงคานเพิ่นส่งมาให้ยายเจิม ว่าให้ให้แม่เอาไอ้ลงไอ้คลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่แต่หากว่าลูกชายยายเจิมน่ะบ่ค่อยเห็นดอกเด้อค่ะเพราะว่าถ่ายคลิป ให้ ให้ลูกสะใภ้ยายเจิมแต่หากว่าถ่ายบ่ค่อยเป็นเสียงก็บ่มีค่ะทุกคนแล้วก็ถ่ายท่านอนแล้วก็ถ่ายท่าตั้งแต่ยายเจิมก็ตัดไอ้พ่อให้ทุกคนเบิ่งได้เด้อค่ะเขาอันหยุดอันยาวหกมื้ออัน อันที่อาทิตย์ที่ผ่านมาล่ะค่ะเขาเลยไปเที่ยวเชียงคานน่ะค่ะยายเจิมก็เอาไอ้ไอ้วิดีโอรูปภาพรวมๆ อันเพราะว่าบ่มีรูปภาพลูกชายยายเจิมเนาะก็เลยเอาไอ้รูปตอนแต่งงานเขาน่ะเอาลงให้ทุกคนเบิ่งนำค่ะ นี่ล่ะค่ะก็ได้เอาไอ้คลิปมื้อนี้มาฝากทุกคนเด้อค่ะ หวังว่าทุกคนจะมักเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวเมืองไทยจักมื้อเนาะค่ะแต่หากว่าก็เอาคลิปไป อันบ้านป่าชนบทสวีเดนยายเจิมลงให้ปนกันไปนั่นล่ะค่ะคลิปยายเจิม มีแต่ความไอ้ ไอ้สุขความเพลิดเพลินนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะมาบอกทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. ทั้งเว้าทั้งยิ้มทั้งหัว ฟันขาวจั๊วะยายเจิม <laughs> สัญลักษณ์ยายเจิมกับรอยยิ้มนี่แหละค่ะ มี เอฟ ซี ถามว่ายายเจิมอายุเท่าไหร่ ยายเจิมอายุห้าสิบสองปีแล้วนะคะแก่แล้วค่ะ บาย ลาคลิปก็ยังเว้าว่านั่นเว้านี่เนาะสไตล์ยายเจิมสไตล์ใหม่เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ ลูกชายยายเจิมก็ขับรถจากชัยภูมิไปเชียงคานค่ะ ลูกสะใภ้ไปด้วยกันสองคน ดูเส้นทางที่จะไปเชียงคานนะคะ ภูเขาเนาะ วิวสวยงาม วิวประเทศไทยดูไปนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้พากยายเจิมก็ต้องพากเอานะคะ ถนนหนทาง มีต้นไม้ สวยงามค่ะทุกคน พอไปถึงแล้วก็ไอมีสะพานด้วยมีต้นไม้ใหญ่ เอาค่ะผลวิวภูเขา ถึงแล้วมั้งเนี่ยถึงเชียงคานแล้วชะลอรถแล้วเนี่ย ถึงแล้วที่พักใช่ไหมคะ โอ้ยนี่ค่ะทุกคนวิวแม่น้ำโขง ฟ้าไม่มีแดดมันก็จะ วิวก็จะสวยเหมือนเดิมแล้วค่ะ ไอ้เจิ้มก็ผ้าก็ตอกกระแตกกระเบิงไปเด้อกา อันนี้ก็เป็นในเอียงก็มองภาคนี่ซื้อมองภาคเขา อ่านเอาเด้อกา ว่าชื่ออะไรติดแต่แม่น้ำโขงเลยฝั่งนู้นก็เป็นลาวค่ะฝั่งลาวฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งไทย แม่น้ำโขงเชียงคานค่ะ อันมีซื้ออยู่นั่นน่ะซื้อโรงแรมลูกสะใภ้ยายเจิมไทยเบิ่งอยู่นั่นน่ะ นะคะก็มีคนย่างเนาะ มีคนเดิน ตามไอ้ถนนไอ้มีริมอยู่ที่ไอ้ แม่น้ำโขง ลูกสะใภ้ยายเจิมกับย่างตลาดไอ้ถนนคนเดิน เนาะเนาะเพิ่นก็ถ่ายแนวตั้งโอ้ยบอกให้ถ่ายแนวขวางลง YouTube ก็ถ่ายแนวตั้งเอาก็เบิ่งไปค่ะทุกคน เพิ่นถ่ายมาหยังเพิ่นอยากให้เอาลงก็ ลงให้ทุกคนเบิ่งว่าลูกสะใภ้ยายเจิมน่าฮักบ่ค่ะผมยาวยาวสวยสวยสลวยเนาะค่ะ <laughs> ยายเจิม ลูกสะใภ้ลูกชายบ่เห็นหน้าดอกบ่ค่อยออกกล้องดอกค่ะโอ้เพิ่นสิไปหยังก็ อืมเพิ่นไอ้บอกว่าใส่บาตรยามเช้านี่ค่ะ ใส่บาตรตอนเช้านะคะถนนคนเดินโอ้ก็จับมือกันไปเคียงคู่กันไปนะคะ เพิ่นเด้เพิ่นว่า นี่กับใบวิว ในที่ถ่ายยายเจิมก็เอารูปลงให้ทุกคนเบิ่งค่ะเอาเบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชม